Welcome back to our YouTube channel. After murdering
Day three.
day three after murdering somebody.
Wow! <laughs> Don't put that on the camera.
It was worth it.
Um, and we had sex a lot today.
Mm-hmm. It was worth it. I got plenty of sex. That was payment for doing it. <laughs>
And no, no bleeding this time.
Mm-hmm.
We got, we got through that. We, we overcame.
Mm-hmm. Yeah.
So yeah.
คลิปที่เพื่อนๆเพิ่งได้รับชมไปนะครับคือคลิปของเด็กสาววัย สิบหก ปีที่ชื่อเซียร่า ฮัตเซนและแฟนหนุ่มของเธอแอรอน เกเรโรซึ่งแฟนหนุ่มของเธอนะครับอายุ สิบแปด ปี พวกเขานะครับได้ถ่ายไว้ สาม วันหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ร่วมมือกันทำการฆาตกรรมพ่อของเด็กสาวด้วยการแทงและจากนั้นก็เผาบ้านของพ่อแฟนสาวทิ้งเหตุการณ์นี้เป็นยังไงวันนี้ผมจึงจะมาเล่าให้ฟังครับคลิปวิดีโอที่เห็นนะครับคือคลิปที่ลูกสาวเนี่ยได้คุยกับแฟนหนุ่มเรื่องฆ่าพ่อของตัวเองซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเกิดขึ้นในเมืองลาสเวกัสครับเมื่อวันที่ เก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้เองหญิงสาวที่ชื่อคริสติน่าฮัตเซนแม่ของแดเนียลฮัตเซนนะครับหรือก็คือเป็นย่าของเซียร่าฮัตเซนได้โทรแจ้งตำรวจเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงครับเพื่อขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยไปดูที่บ้านของลูกชายของเธอให้หน่อยเนื่องจากว่าเธอเนี่ยครับไม่ได้รับการติดต่อจากลูกชายเป็นเวลากว่า สอง วันแล้วครับคริสติน่าฮัตเซนนะครับได้บอกกับตำรวจอีกว่าได้มีการถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ที่น่าสงสัย สาม ครั้งจากบัตรของแดเนียลฮัตเซนลูกชายของเธอและเธอเนี่ยก็ได้พยายามติดต่อหลานสาวของเธอด้วยแต่เซียร่าฮัตเซนที่เป็นหลานสาวของเธอนะครับก็ไม่ได้รับโทรศัพท์เหมือนกันเธอจึงติดต่อครอบครัวไม่ได้เธอจึงเป็นห่วงลูกชายและหลานสาวเป็นอย่างมากครับแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็เกิดเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งในเมืองลาสเวกัสขึ้นครับนักดับเพลิงนะครับจึงได้รีบไปที่เกิดเหตุเพื่อดับไฟให้กับคนในชุมชนครับจากนั้นนะครับนักดับเพลิงเนี่ยก็จึงพบศพในบ้านที่มีไฟไหม้อยู่นั่นเองครับจึงมีการแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจในลาสเวกัสว่าพบศพที่ถูกไฟไหม้ซึ่งศพนะครับได้อยู่ในโรงรถซึ่งบ้านที่ไหม้นี้ก็เป็นบ้านของผู้ตายเองและเมื่อทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยครับก็พบว่าเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนะครับมันไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุแต่มันเกิดจากความตั้งใจของคนครับต้องมีคนลอบวางเพลิงอย่างแน่นอนนี่คือข้อสันนิษฐานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับและศพที่พบในโรงรถนั้นก็ไม่ได้ตายจากเพลิงไหม้ครับแต่ศพนั้นถูกฆาตกรรมก่อนจะมีการวางเพลิงนั่นเองครับนั่นคือข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ครับโดยเหยื่อในครั้งนี้ก็คือแดเนียลฮัตเซนชายอายุ ส สี่สิบห้า ปีนั่นเองครับ พอผ่านไป สาม วันจากเหตุเพลิงไหม้นะครับ ก็ได้มีคลิปคลิปหนึ่งที่ได้เป็นกระแสที่โด่งดังมากๆในโซเชียลมีเดีย ซึ่งนั่นก็คือคลิปข้างต้นที่เพื่อนๆได้รับชมไปนั่นเองครับ จากนั้นวันรุ่งขึ้นวันที่ สิบสาม เมษายน หลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ออกมาครับ เซียร่าฮัสเซนนะครับลูกสาววัย สิบหก ปีของแดเนียลฮัสเซน ถูกจับพร้อมกับแอรอนเกเรโรแฟนหนุ่มของเธอในซอลต์เลกซิตี้ เพราะพวกเขาเนี่ยครับไม่ยอมจ่ายค่าโดยสารบนรางรถไฟในย่านใจกลางเมืองนั่นเองครับ พอทั้งสองคนนะครับถูกจับนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ทำการสอบสวนประวัติ ก็พบว่าทั้งคู่เนี่ยครับเป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องสงสัยของลาสเวกัสครับ จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จึงได้ส่งพวกเขาสองคนในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนไปยังรัฐเนวาดาครับ ซึ่งผลชันสูตรศพของแดเนียลฮัสเซนนะครับก็ได้ออกมาพอดีครับว่าระบุว่าการเสียชีวิตของเขาเนี่ยเกิดจากอาการบาดเจ็บที่ถูกของมีคมแทงแน่ๆ เหมือนที่ตำรวจสันนิษฐานเลยครับ ย้อนกลับไปก่อนเหตุการณ์นะครับ เมื่อวันที่ แปด เมษายนนะครับ มีรายงานว่าแอรอนเกโรโรนะครับ แฟนหนุ่มของเซียร่าฮัสเซนครับ เขาได้หนีออกจากบ้านและถูกพบเห็นในวิดีโอของร้านสะดวกซื้อ โดยที่เขานะครับได้ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ครับ มีเลื่อยวงเดือน ใบเลื่อย สารฟอกขาว ของเหลวเอาไว้จุดไฟ ถุงมือแบบใช้แล้วทิ้งครับ แล้วก็พบเขาอีกครั้งจากกล้องของร้านเสื้อผ้าใกล้บ้านของครอบครัวฮัสเซนครับ และวิดีโอที่ติดเอาไว้เฝ้าระวังตู้ เอ ที เอ็ม ในบริเวณนั้นนะครับ ก็บันทึกภาพของเซียร่าฮัสเซน เธอนะครับได้ใช้บัตรเดบิตของแดเนียลฮัสเซน พ่อของเธอนะครับกดเงินออกมามากที่สุดเท่าที่บัตรนั้นจะกดออกมาได้ครับ กลับมาที่ปัจจุบันนะครับ เมื่อทั้งคู่ถูกจับนะครับ หลักฐานอีกชิ้นที่สำคัญในคดีนี้ก็คือพรมที่เปื้อนเลือด ซึ่งอยู่ท้ายรถที่ขับโดยเซียร่าฮัสเซนและแอรอนเกโรโรครับ และตำรวจก็ยังพบวิดีโอในมือถือของเซียร่าฮัสเซน ที่ระบุว่าพวกเขาทั้งสองนะครับเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมแดเนียลฮัสเซน พ่อของเซียร่าฮัสเซนครับ พวกเขานะครับจึงถูกฟ้องในเดือนพฤษภาคม ด้วยข้อหาฆาตกรรม การลอบวางเพลิง การโจรกรรม และการใช้บัตรเครดิตอย่างฉ้อฉลครับ โดยสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ก่อเหตุฆาตกรรม พ่อของแฟนสาวในครั้งนี้ก็เพราะว่าพ่อของเซียร่าฮัสเซนนะครับ เขาเนี่ยครับได้กีดกันความสัมพันธ์ของเซียร่าและแฟนหนุ่มของเขา โดยไม่ยอมให้พวกเขาทั้งสองครับพบกันเป็นเวลานานกว่า หก เดือนแล้วครับ เพราะทั้งสองคนเนี่ยเคยคิดที่จะหนีไปลอสแองเจลิสด้วยกันครับ นั่นจึงกลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ทั้งสองคนลงมือฆ่าพ่อของแฟนสาวนั่นเองครับ ซึ่งแม่ของเซียร่าฮัสเซน ซึ่งหย่าร้างจากแดเนียลฮัสเซนผู้เป็นพ่อไปแล้วเนี่ยครับ ก็มาทราบเรื่องราวในภายหลัง ซึ่งเธอก็เป็นถึงอดีตวุฒิสมาชิกของรัฐเนวาดา นี่จึงกลายเป็นเหตุการณ์ที่กระทบต่อชื่อเสียงของเธออย่างมากเลยทีเดียวล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นกรณีศึกษา เป็นเรื่องราวอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยข้อมูลทั้งหมดนะครับผมก็ได้ไปหามาจากอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลย ดังนั้นหากมันมีข้อพลาดประการใดนะครับกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆกดติดตามเรื่องเล่าเท่าที่รู้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจผมได้สร้างผลงานใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ